สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้กับมาพ้อกันอีกแล้วนะครับ ช่องเมษา-สิงหาชาแนลนะครับสิพามาเบิงวิธีเฮ็ดหมกเขียดใส่หยวกนะครับ พอดีได้เขียดอีโมมานะครับก็เลยไปหาหยวกมา มื้อนี้เฮาก็สิมาบอกกลับมาวิธีการเฮ็ดหมกหยวกนะครับ เป็นอาหารพื้นบ้าน นะครับ ที่เฮาสืบทอดกินสืบทอดกันมาแต่ พ่อตาแม่ตาปู่ย่าตายายพุ่นล่ะครับ อันนี้ก็ตำเครื่องเรียบร้อยเลยเด้ครับนี่เครื่องปรุงก็จะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดพริกแห้งนะครับ อ่าเกลือผงนัวแล้วก็พวกรสดีอย่างนี้แหละครับแล้วก็จะเป็น หอมแดงนะครับ หอมแดงแล้วก็ผักชีลาวนะครับนี่สิ่งที่ที่ต้องใส่น้ำและที่สำคัญขาดบ่ได้พี่น้องนี่ กำลังสิฟัก กำลังสิฟักเขียดได้ครับนี่เขียดอีโมเขียดอีโมได้เขียดอีโมมาหลาย อืมเฮาก็สิฟักให้ละเอียดแล้วก็ค่อยเดี๋ยวค่อยเบิ่งขั้นตอนต่อไปเด้อครับพี่น้องเด้อ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง สับเขียดนะครับเฮาก็อย่าสับให้มันละเอียดหลายให้มันเห็น โตเขียดขาเขียดเนี่ยนะครับพอได้ยำเนาะ ครับผมต่อไปเดี๋ยวเฮาก็สิ เฮ็ดกรรมวิธีต่อไปนะครับ อันนี้ก็เป็นหัวหอมที่เฮาแกะไว้นะครับ ลกออกมาจากน้ำเลยเด้ดิ นะครับเดี๋ยวเบิ่งขั้นตอนต่อไป ครับอันนี้ก็คือขั้นตอนต่อมานะครับ นี่ หลังจากตำหยวก ตำ เครื่องตำเขียดตำยางใส่เรียบร้อยแล้วก็ ซอยหอมต้นโล่งหอมหัวโล่งผักชีลาวนะครับคลุกเข้าข้นให้เข้ากัน อืมคลุกเข้าข้นให้เข้ากันเอามือแตะๆเบิ่งว่ารสชาติมันจางเข้มส่ำใด นะครับ กินเครื่องเทศออกมาแล้วพี่น้อง หอมนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ทำความสะอาดใบตองเลยครับ ใบตองที่เราตัดมาไว้ เบิ่งกลับมาวิธีการห่อนะครับ ฝึกเอาเด้อผู้ใด ห่อใบตองห่อหมกบ่เป็น นี่ ใส่สองใบนะครับใบข้างล่างห้องข้างเทิงอีกใบหนึ่งตักมาพอประมาณ บีบเข้าหากัน นี่ นี่คือการทำห่อหมก แล้วก็ หัดร่องข้างล่างอีกใบหนึ่งขึ้นมา นี่ นี่ ได้แล้วสองหมกนี่นะครับเฮ็ดเจนเบิดที่เฮาเตรียมไว้นี่นะครับ ขั้นตอนต่อไป เวลาผ่านไปเปิดเบิ้งรอบสอง โอ้ หอมหอมหอมกลุ่มเลย อืมน่าดีจักพักเด้อดิ เอาให้มันหยวกเปื่อยดีๆก่อนนะครับ ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับหมกหยวกใส่เขียดในมื้อนี้นะครับบัดนี้เฮาก็สิทำการทดลองเปิด ปึ๊บมาวางมือก่อน นะครับ อาจจะบ่ถนัดจักหน่อยเด้อครับพี่น้องเด้อจับมือเดียวมือหนึงก็ถือกล้องนะครับ มันก็ฮ้อนนำเด้เลยก็ได้ ปึ๊บนี่เฮาสิมาเปิดเบิ่ง ว่าหยวกมันสุกยังนะครับ เป็นอาหารพื้นบ้านนะครับที่มีรสชาติอร่อยนะครับ แซ่บกินมาแต่น้อยเท่าใหญ่แหละครับผมหมกหยวก โอ้ งามงามงามสวยงามตามท้องเรื่องเลยพูดอะ พี่น้อง ข้าวเหนียวคุยนะครับ ห่อนๆเลย ข้าวเหนียวใหม่ๆอุ่นๆห่อนๆนุ่มๆนะครับคุย โอ้งามครับนี่ หอมผักซี่นะครับ หอมต้นหอมนะครับ เอาละครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณสุขุสุขคนนะครับเด้อที่รับชม จนจบนะครับที่อุตสมอุตสารับชมจนจบนะครับถืออกถือใจอันใดผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ นะครับก็กดถูกใจให้แน่กดเอ่อ ซับสไครบ์กดแชร์ให้แน่เด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปขอบคุณครับ